ดีค่ะ สภาองค์กรชุมชนตำบลเขาชะงุ้มนะคะ ตำบลเขาชะงุ้มมี 12 หมู่บ้านนะคะ จากการสำรวจ ลูกบ้านนะคะ จากโครงการบ้านพอเพียงนะคะ 12 หมู่บ้านเนี่ยเราสำรวจลูกบ้านไว้นะคะ ก็จะได้ประมาณ 155 ครัวเรือนนะคะ แล้วก็จะมีการจัดอันดับนะคะ จัดอันดับความสำคัญ มีคณะกรรมการในชุมชนนะคะ มีนายกท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ามาร่วมกับโครงการนะคะพอเข้ามาร่วมกับโครงการแล้ว เราได้ สมาชิกผู้เดือดร้อนเข้ามา 155 ครัวเรือนเนี่ยเราก็มาจัดอันดับความสำคัญ ก็จะเน้นเรื่องของผู้ป่วย ผู้พิการติดเตียงนะคะ ยากจนผู้สูงอายุ ก็จัดอันดับความสำคัญให้แล้วก็มีการซ่อมแซมบ้าน การซ่อมแซมบ้านเนี่ยโดยการที่ว่าทางสภาองค์กรนะคะจะจัด งบให้อย่างเดียวเราก็มาบริหารจัดการนะคะจากในพื้นที่เนี่ยเราก็จะใช้ คนในชุมชนนะคะช่วยกันสร้างช่วยกันอะไรนะคะ ก็ได้ความสามัคคีได้ความเข้มแข็งในชุมชนของเรานะคะ แล้วก็ทำให้ผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สุขภาพจิตที่ดี แล้วก็มีบ้านที่ถูกสุขอนามัยนะคะความเป็นอยู่ดีขึ้น ทุกอย่างในชุมชนเราก็ดีขึ้นการร่วมมือกันอะไรอย่าง ก็จะช่วยให้คนในชุมชนเรานะคะ มีความแข็งแกร่งสามัคคีรักกัน แล้วก็ดูแลกันไปนะคะ โครงการนี้ค่ะที่ได้มาจากพช.เนี่ยค่ะจากปี 60 นะคะ ตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ย เราทำไปประมาณ 107 ครัวเรือน ผลการซ่อมแซมนะคะ บ้านผู้เดือดร้อน น้องก็ ช่วยกันจิตอาสานะคะ ช่างนี่มาจากพื้นที่นะคะ ในชุมชนค่ะ เพราะว่าเราจะมีแต่วัสดุนะคะ แรงงานก็คือพี่ๆมาช่วยกันร่วมงานค่ะ
นายทองคำจันทินครับ
อุทัยแผงเดชาค่ะ สภาพบ้านที่อยู่ก่อนหน้านี้ที่จะมาช่วยเหลือ ก็คือเสาไม้ ตัวไม้ข้างบนก็ไม้สังกะสีผุๆก็คือทำครัวไม่มีห้อง
ไม่ได้เทพื้น
ไม่ได้เทพื้น แต่พอผู้ใหญ่เขามีโครงการดีๆมาให้ ก็ ขอขอบคุณค่ะ
ไพรถชุ่มนาม อายุ73ก็ขอบคุณนะที่มาช่วยเหลือเมื่อก่อนก็ฝนตกก็เปียกหลังคาก็รั่วของฝ้าก็หลุดห้อย เดี๋ยวนี้ก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ขอบคุณนะคะ
ดิฉันทองทรัพย์เกษมสุข ขอขอบคุณทีมงานที่มาช่วยเหลือ ลำบากมากตอนที่ช่วยทีมงานยังไม่มาช่วยเหลือก็ลำบากมาก บ้านรั่ว ดูแลไม่สะดวกไม่สบาย พอได้บ้านใหม่ก็ดีขึ้น สบาย ขอขอบคุณทีมงานที่มาช่วยเหลือ
จากการที่เราได้ช่วยเหลือโครงการบ้านพอเพียงนะคะ เราก็มีเกณฑ์ของระเบียบนะคะ ก็มีกองทุนหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีการ คัดว่ามีผู้สูงอายุ มีผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็มีผู้พิการ ผู้อยู่แออัดนะคะ แล้วก็ผู้ยากจนเนี่ยเกณฑ์ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีการสมทบเข้ามาจัดตั้งกองทุน กองทุนเราก็เพื่อเอาไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไป ค่ะ กองทุนตรงนี้ค่ะก็ ถามว่าประโยชน์ที่ได้ก็ชุมชนได้เต็มๆค่ะ ทุกคนก็มีจิตเอิบอ้อมอบอ้อมอารี เพราะว่าได้บ้านของตัวเอง ตัวเองก็สมทบทุนมาเพื่อที่จะช่วยเหลือบ้านคนอื่นค่ะ พัฒนาท้องถิ่นเพื่อความยั่งยืน